ค่ะวันนี้แม่อ้อยก็จะพามาดูน้ำยางนะคะ ซึ่งสืบเนื่องมาจากเราใส่กิ่งทองและใบหยกนะคะ กิ่งทองพ่นฉีดพ่นทางลำต้นนะคะ แล้วก็ใบหยกนะคะ แร่ภูเขาไฟใบหยกนะคะ ให้ให้ทางดินนะคะ มาดูน้ำยางของเราค่ะ มันจะข้นแบบนี้เลยนะคะ ทุกคนมันจะข้นแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็นูนๆแบบนี้เลยนะคะ นี่คือความเข้มข้นของน้ำยางสูงมากเปอร์เซ็นต์น้ำยางดีมากนะคะ ซึ่งเมื่อเราได้น้ำยางข้นขนาดนี้แล้วนะคะ เราก็ มีตัวช่วยอีกหนึ่งตัวนะคะ ที่จะทำให้ยางเราเซตตัวแข็งตัวได้เร็วมากยิ่งขึ้นนะคะะนั่นก็คือเป็น น้ำกรดนะคะ กรดชีวภาพนะคะ ตราดอกแก้วของเราที่เรานำเข้ามาใช้นะคะ เพราะว่ามันจะ ไม่ทำลายท่อน้ำยางใช่ไหมคะ มันจะไม่ทำลายท่อน้ำยางนะคะ ก็คืออ
ไม่มีปฏิกิริยา
ไม่มีไม่ไม่ได้ทำปฏิกิริยากับท่อน้ำยางของเรานะคะ อันนี้ก็ น้ำยางก็เลิกหยดแล้วนะคะ เพราะว่าเรากรีดตั้งแต่ตีหนึ่งตีสองนะคะ
มันทำยังไงก็คือว่าถ้าเราใช้น้ำกรดทั่วๆไปเนี่ยที่เป็นเคมีใช่ไหม
อ่าฮะ
พอเราหยอดเสร็จเนี่ย อัตราการไหลของมันเนี่ยสมมติว่านะสมมตินะว่าท่อน้ำยางมีอยู่ห้าสิบท่อเนี่ยกำลังผุดๆอยู่เนี่ยไหลมาเนี่ย
อ่า อ่า ค่ะ อ่า
พอเราใช้เคมีปั๊บไอไอระเหยของเคมีเนี่ยมันจะ
ทำปฏิกิริยา
กับท่อน้ำยางทำให้ท่อน้ำยาง
กับท่อน้ำยาง
หดหยุด
หยุด อ่า
หรือหดหายไปบางส่วน
อ่า
ซึ่งทำมีทำให้มีผลกับน้ำยางที่เราจะได้นะครับ
อ่า อ่า อ่า
ซึ่งกรดชีวภาพตาดอกแก้วของเราเนี่ย มาไม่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 ทำปฏิกิริยากับท่อน้ำยางนะครับ ก็จะทำให้เราได้น้ำยางปกตินะครับผม
ค่ะ อ่าให้น้ำยางปกตินะคะแล้วก็ไม่ไม่เป็นอันตรายทำให้หน้ายางเราตายนึ่งด้วยเนาะ
ครับอ่า ใช่ครับ
คือแบบว่าถ้าเราใช้ไปนานๆนะคะที่สำคัญเลยคืออ่ามันจะทำให้อ่าสุขภาพเรานะไม่เสียด้วย
ครับผม ใช่ใช่
เพราะว่าเราไม่ได้สูดดมสารเคมีเข้าไปด้วย
ใช่ครับผม
เพราะเราทำยางเนี่ยเราไม่ได้ทำแค่วันสองวันนะคะ หรือเดือนสองเดือนแต่เราทำเป็นหลายๆปีนะคะ
ทำ ทั้งชีวิต
ใช่ทั้งชีวิต <laughs> นะคะ ถ้าเราดูแลเขาดีๆ เรายิ่งต้องทำแบบสี่ห้าสิบปีเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องมีทางเลือกที่ดีที่ดีเพื่อสุขภาพของเราก็คือใช้น้ำกรดชีวภาพนะคะอ่ะเราก็มาดูค่ะ มาดู การใช้นะคะ
ฝากอีกครั้งนะครับสำหรับเทคนิคการกวนน้ำกรดนะ เทเข้าไปที่มุมนั้นนะครับ
ค่ะ
เทเข้าไปแล้วก็กวน
ค่ะ
กวนไปด้วยเทไปด้วยสังเกตว่าน้ำ เทตัวปั๊บเราก็เลิกเลิกหยอดน้ำกรดได้เลยแล้วก็กวน
อ่า เห็นไหมคะ
ครับ
ข้นเหนียวหนืดเร็วมากๆนะคะอันนี้คือสูตรสู้ฝนเลยนะคะ
ครับ ครับอืม
มันไม่ได้ด้อยมันไม่ได้ไม่ได้ด้อยประสิทธิภาพ อ่ากว่าน้ำกรดเคมีเลยนะคะ
ว่าการ กรดเคมี
เพราะฉะนั้นก็ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับน้ำกรดตาดอกแก้วนะคะกรดชีวภาพของเรานะคะอ่าเปรียบเทียบกันแล้วคือไม่ด้อยไปกว่ากันเลยนะคะ แถมยังดีต่อสุขภาพของเราด้วยนะคะอ่าฝากไว้ด้วยนะคะ ใครสนใจก็สอบถามเพิ่มเติมมาได้นะคะ ศูนย์ แปด สี่ สอง ศูนย์ หก เจ็ด หก หนึ่ง เก้า นะคะแม่อ้อยเองนะคะ ศูนย์ แปด สี่ สอง ศูนย์ สอง ศูนย์ หก เจ็ด หก หนึ่ง เก้า นะคะ ขอบคุณค่ะ